น่าแปลกใจนะครับ อัตราการขุดของเหรียญ Ethereum ตอนนี้น้อยกว่าอัตราการเผาแล้ว มันจะ
ขึ้นอะไรในอนาคต
จะไปรับชมข้อมูลหลังคลิปนี้กันนะครับ
มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ
Ethereum นะครับ ก็ประสบปัญหาน่าจะเกิดการที่จำนวนการขุดเนี่ยนะครับ น้อยกว่าจำนวนการเผา มันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เราต้องไปติดตามชมตัวนี้ด้วยกันนะครับ และก็ทิศทางของราคาด้วยในท้าย
นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปและในตัวข่าวด้วยกัน ในตัวข่าวเขาบอกว่า อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า นะครับ ถูกนำมาใช้กับ Ethereum เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับ หลังจากการเกิด London Hard Fork ในเดือนสิงหาคมนี้เอง ระบบดังกล่าวนะครับ ควรชะลออัตราการเกิดใหม่ของอุปทาน Ethereum ให้ช้าลงนะครับ ทว่าในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา อุปทานของ Ethereum ไม่เพิ่มขึ้นเลย เนื่องจากว่ามีการหดตัวนะครับ และการเผาเหรียญนั่นเอง ฉะนั้นเหรียญ Ethereum ถูกเผาบนเครือข่ายมากกว่าถูกขุดเพิ่มขึ้นมาจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งหมายความว่าวันนี้เครือข่ายเรามี Ethereum นะครับ น้อยกว่าเมื่อวาน ฉะนั้นผู้เชี่ยวชาญ Ethereum นะครับ เชื่อว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับเครือข่ายด้วย ฉะนั้น อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า นะครับ มีการอัปเกรดที่ถูกเปิดตัวมาอัปเกรดระบบบล็อกเชนของ Ethereum ซึ่งมันอนุญาตให้มีการขยายขนาดบล็อกนะครับ เพื่อให้สามารถส่งธุรกรรมผ่านเครือข่ายได้มากขึ้น โดยก่อนหน้านี้นะครับ เครือข่าย Ethereum ประสบปัญหาความแออัดเนื่องจากความนิยมของ เอ็น เอฟ นะครับ และโลกของ DeFi นั่นเอง เช่นโปรโตคอลการให้ยืมของ Aave นะครับ และเว็บเทรด Decentralized อย่าง Uniswap ก็เป็นเครื่องมือนะครับ ดังกล่าวที่ใช้ทรัพยากรมีอยู่จำกัดในเครือข่ายนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับของข้อเสนอคือการกำหนดค่าธรรมเนียมพื้นฐานแต่ละธุรกรรม แทนที่จะเก็บค่าธรรมเนียมที่ส่งต่อให้กับผู้ขุดที่ตรวจสอบธุรกรรมเครือข่ายนะครับ ฉะนั้นค่าธรรมเนียมพื้นฐานจะถูกเผา ถ้าผู้
หรือว่ากล่าวไว้ก็
การ ออกจากการหมุนเวียนโดยการส่งไปยังกระเป๋าเงินที่ไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับ คือการเผานั่นแหละ แนวคิดคือการลดอุปทานทั้งหมดของ Ethereum ซึ่งแตกต่างจากบิตคอยน์ที่ไม่มี ขีดจำกัด ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญนะครับ เป็นผลของราคา Ethereum เพิ่มขึ้นตามทฤษฎีการตอบสนองความต้องการ แม้ว่า Ethereum หรือ อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า จะลดอัตราการเติบโตของอุปทานของ Ethereum นะครับ แต่ก็ไม่ได้ลดอุปทานของ Ethereum ลงเสมอไป นั่นก็เพราะว่าในแต่ละบล็อกที่ถูกสร้างขึ้น ผู้ขุดก็ยังสามารถเก็บ Ethereum ที่ขุดไว้ได้ ตราบใดที่มันยังสูงกว่าค่าธรรมเนียมเสียไป นะครับ อุปทานของ Ethereum ก็จะเพิ่มขึ้น แม้ว่า อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า จะลดอัตราการเติบโตของอุปทาน Ethereum แต่ก็ไม่ได้ลดอุปทานของ Ethereum ลง เสมอไปนะครับ เพราะว่า ในแต่ละบล็อกมันก็สร้างขึ้นเพื่อจะให้ ผู้ขุดเนี่ยสามารถที่จะเก็บกับ Ethereum ได้นะครับ เพื่อว่าจะสามารถเอาไปใช้ตอน ที่ตลาดนะครับของ Ethereum มันเกิดการขาดแคลน หรือว่าเขาต้องการที่จะเล่นราคาของ Ethereum นะครับ เขาก็จะเอาเข้ามาเผานะครับในเวลาที่เหมาะสมนะครับ ฉะนั้น ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาวันพฤหัสบดีและวันศุกร์นะครับ การเติบโตอุปทานก็ติดลบ Ethereum มาถูกเผามากกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ETH นะครับ ซึ่งมากกว่าที่ออกไปให้กับนักขุด สิ่งนี้จะสามารถเกิดขึ้นเนื่องจากค่าธรรมเนียมพื้นฐานสูงนะครับ ขึ้นในช่วงที่มีความต้องการสูงเท่านั้นเองนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกคือนักขุดก็พยายามเก็งกำไรเอาไว้นะครับ เพื่อเมื่อเวลาต้องการเหรียญ Ethereum เยอะๆ ก็จะเอา หรือว่าต้องการเหรียญหรือต้องการ Ethereum เยอะๆนะครับ เพื่อให้ได้เงินเยอะก็ต้องเก็บ Ethereum เอาไว้นะครับ ทำให้ Ethereum ตอนนี้ขาดแคลนนะครับ แล้ว จากที่เราพูดนะครับว่า Ethereum จากประมาณแค่ สามพันสามร้อย สามพันสองร้อย นะครับ ไม่น่าจะขึ้นไป สี่พัน ได้ ก็ขึ้นไป สี่พัน เพราะนักขุดเองก็ต้องเก็งกำไรเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุด้วย ฉะนั้น สกอตต์ ลูอิส นะครับ ผู้ก่อตั้ง DeFi Pulse นะครับ และผู้ก่อตั้ง Week of Ethereum News Evan Landness นะครับ เชื่อว่าเป็นครั้งแรกที่ Ethereum เปลี่ยนเศรษฐีของเครือข่ายไปสู่สภาวะเงินฝืดได้ก็คือว่ายิ่งจำนวนเหรียญน้อยเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีเศรษฐีเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ เพิ่มขึ้น ฉะนั้นเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่วันที่ ห้า สิงหาคม มีการเผา Ethereum มากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน เหรียญนะครับ ตามข้อมูลของเว็บไซต์ที่ติดตาม อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า นะครับ ชื่อ Ultrasound Money นะครับ นอกจากนี้เว็บไซต์อย่าง Nomics นะครับ ยังคำนวณตัวเลขดังกล่าวที่เป็นเงินจริงๆประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบหก ล้านดอลลาร์นะครับ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวส่งผลให้ราคา Ethereum เพิ่มขึ้น ส พันห้าร้อยสิบหก ดอลลาร์ ในวันที่ สี่ สิงหาคม เป็น สามพันเก้าร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ ในวันนี้นะครับ และเพิ่มขึ้น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง เดือนนะครับ ดังนั้น แนวโน้มของ Ethereum ก็จะแพงขึ้นในอนาคตนะครับ แล้วก็มีคนจงใจที่จะทำให้ Ethereum ขาดตลาดนะครับ เพื่อว่า พอเวลาต้องการเหรียญหรือ Ethereum นะครับ Ethereum ต้องการ อ่าเหรียญที่เข้ามาเผาเยอะๆขึ้นนะครับ หรือว่าต้องการระบบนะครับ หรือว่าบางครั้งอาจจะจ่ายให้กับนักขุดเพิ่มมากขึ้นนะครับ คือต้องการจ่ายเงินนะครับให้กับหรือค่าธรรมเนียมเนี่ยให้กับนักขุดเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับนักขุดตอนนี้นะครับก็รู้แล้วว่า Ethereum เนี่ยตอนนี้ก็มีจำนวนการเผามากเกินไปนะครับ ก็มันเผาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาก็เลยตัดสินใจที่เอาละนะครับ เขาก็เก็บเหรียญ Ethereum ไว้ไม่ส่งให้ส่วนกลางนะครับ รอสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ Ethereum เนี่ยมันไปถึงจุดหนึ่งนะครับที่ วิทริกบูโทแลนน่าจะประกาศให้มีการเพิ่มค่าธรรมเนียมในการเผานะครับ แล้วเขาก็จะได้ค่าธรรมเนียมเพิ่มนั่นเองนะครับ ก็เป็นวิธีหากินของนักขุดนะครับ บอกในเมื่อ Ethereum นะครับไม่ยอมให้ เงินเขาเหมือนเก่านะครับ ให้เป็นตามค่าจำตามจำนวนเหรียญให้แต่ค่าธรรมเนียมนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลนะครับว่าตกลงแล้วค่าธรรมเนียมแบบใหม่กับ จำนวนค่าธรรมเนียมแบบเก่าอันไหนดีกว่ากัน ก็สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาได้นะครับ ตรงนี้ แต่ผมบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าสิ่งนี้เป็นการเก็งกำไรของนักขุดนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผลประโยชน์อะไรมหาศาลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่นักขุดเนี่ยจะยอม นะครับ เอาเหรียญเนี่ยเข้าไปเผาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆนะครับกับ Ethereum ฉะนั้น สิ่งหรือเหตุนี้เองนะครับ ก็ทำให้ Ethereum ราคาพุ่งอย่างรุนแรงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับการติดตามชมด้วยกัน Ethereum ในเดือนนี้จะถึง ห้าพัน บาทได้ ห้าพัน ดอลลาร์ได้หรือไม่นะครับ ถ้าถึง ห้าพัน ดอลลาร์ได้กดหนึ่ง ไม่ถึงกดสองนะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามีทั้งหมด สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม โดยเฉพาะ ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็เข้ามาติดตามได้เลยนะครับ เพราะว่าในไลน์กลุ่มก็ ช่วยเหลือท่านนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกับบรรดาเพื่อนๆด้วยกันได้นะครับ เพื่อจะทำให้ ความรู้และศักยภาพในการลงทุนของท่านเนี่ยเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชมด้วยกัน และเราก็หวังว่า อีกกลุ่มหนึ่งคือ Signal นะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยท่านนะครับ ในการ เล่นตลาด spot ตลาด future ตลาดรายวันนะครับ ก็จะมีข้อมูลให้หมดเลยนะครับ แนะนำว่าให้ทักมาที่เพจนะครับ แล้วผมจะส่งลิงก์ไปให้นะครับ และก็ คิว อาร์ Code ไปให้ และสำหรับวันนี้นะครับสำหรับ Ethereum นะครับ เราก็หวังว่า Ethereum จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณนะครับ อื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลย และ คิว อาร์ code ตรงนี้